สวัสดีค่ะ เข้าสู่ลองทำลองกิน EP ที่ 5 แล้วนะ วันนี้เราจะทำแป้งต๊อกบกกีกันทำเอง ต๊อกบกกีเห็ดหอม คือทำจากมันฝรั่งนี่แหละ แต่ขึ้นรูปเป็นเห็ดหอม ขั้นแรกเลยมันฝรั่ง 200 กรัม บดให้ละเอียดนะคะ หลังจากนั้นตามด้วยแป้งมันสำปะหลังนะ 50-80 กรัม นวดให้เข้ากัน พอนวดเข้ากันดีแล้วเนาะ เอานำไปชั่งเนาะ แล้วแต่เลยว่าน้ำหนักแต่ละคนเท่าไหร่ ขึ้นรูปเป็นเห็ดหอม จะทำเป็นตัวต๊อกบกกีปกติก็ได้ ยังไงก็ได้ หลังจากนั้นเราจะนำไปลวกเนาะ เอาไปต้มมาแหละ ต้มให้มันลอย พอลอยขึ้นแป๊บนึงแล้วรีบเอาขึ้นเลย เพราะว่าเราจะต้องนำไปใส่ผัดรวมกันกับซอสพริกเกาหลีต่อไปนะคะ หลังจากต้มเสร็จเราก็มาทำซอสเกาหลีกัน อันนี้เราจะใช้ซอสพริกเกาหลีที่หาทั่วไปตามตลาดได้เลยเนาะ เลือกได้เลยตามยี่ห้อที่ชอบ เราจะเพิ่มผงกะหรี่นิดนึง แล้วก็ใส่เพิ่มความเผ็ดด้วยพริกเกาหลีนะคะเนาะ แล้วก็ปรุงของเราน้ำตาลเพิ่มอะไรเงี้ย แป๊บเดียวเอง ใส่ผักแล้วก็ใส่แป้งต๊อก คือเร็วมาก เป็นอาหารที่ทำแล้วเร็วมาก และหอมและอร่อย ได้สุขภาพด้วยเนาะ เนี่ย เสร็จแล้ว แป๊บเดียวแล้วน่ากินและอร่อย รสนัว มันฝรั่งตรงเนี้ยที่เราทำต๊อกอ่ะ มันแท้ มันไม่เหมือนเราไปเอาแป้งกินแป้งล้วนๆ อร่อยหนึบหนับ แนะนำให้ทำเลยนะคะทุกคน เมนูนี้ดีมาก ดีมากจริงๆ สำหรับวันนี้ก็จบแล้ว ขอบคุณทุกคนนะคะ เพื่อนๆทุกคนที่ดูนะ ช่วยกดไลค์ ช่วยคอมเมนต์ติชมได้นะคะ ถ้าช่วยแชร์ก็น่ารักมาก ดีมากเลย ขอบคุณมากๆนะคะ